ต้องลงทุนเพิ่ม เรามีทีมพัฒนาผลิตภัณฑ์
นักลงทุนชาวเชียงใหม่นะครับท่านสื่อมวลชน เดินสายโรดโชว์นะครับให้กับนักลงทุนใน
ก็บริษัท Nutrition Profess นะครับ ตัวย่อก็ NUT นะครับ ก็บริษัทนี้เติบโตขึ้นมาจากการเป็นโรงงานรับผลิตอาหารเสริมนะครับ จนกระทั่งพัฒนาขึ้นมากลายเป็นบริษัทที่ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แล้วก็เครื่องสำอางครับ เรามีจุดเด่นในเรื่องของช่องทางการขายนะครับที่หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์นะครับ จนกระทั่งณวันนี้เนี่ยเข้าสู่การ ไอ พี โอ ครับผม กลยุทธ์นะครับหลักๆก็คือจุดเด่นนะของบริษัทเอง ก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัว Product นะครับ ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับเราผลิตขึ้นมานะด้วยการที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคนะรวมถึงหลายๆตัวมีงานวิจัย แล้วก็ได้รับรางวัลนะในการประกวดนะกับงาน Innovation ระดับนานาชาตินะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีโรงงานผลิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางอาหารเสริมเป็นของเราเองนะครับ อันที่ถัดมาก็คือเรื่องของการจัดจำหน่ายนะครับ เราเป็นบริษัทนะครับที่นอกจากจะผลิตและจัดจำหน่ายแล้วเนี่ยเรามีช่องทางการจัดจำหน่ายที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีทีมงานการขายนะมากกว่านะฮะห้าร้อยชีวิตนะครับ นี่เป็นจุดเด่นที่แตกต่างกับโรงงานนะครับที่เป็นเฉพาะโรงงานผลิตอย่างเดียวนะครับ รวมถึงนะฮะการทำงานของเราเองเนี่ยยังยึดหลักนะครับจากคำว่า NUT ก็คือ Noble Unity แล้วก็ Transparency ครับเรื่องของความโปร่งใสทำให้เราเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะครับจนถึงวันนี้ครับ เราจะเติบโตขึ้นมานะครับจากยอดขายที่เราตัดสินใจก่อนที่จะ ไอ พี โอ เนี่ยประมาณร้อยกว่าล้านนะครับจนกระทั่งมาวันนี้เนี่ย หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะฮะก็เป็นการที่เราสามารถที่จะเติบโตได้อย่างก้าวกระโดด ไม่พอเนี่ยเรายังสามารถที่จะมี Database ของลูกค้าที่เป็นฐานลูกค้าเราอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนราย
สำหรับ หุ้นของ Nutrition Profess นะครับ ก็อย่างที่ทางคุณภาคินได้เรียนนะครับก็เป็น ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและเครื่องสำอางนะครับซึ่งมีความหลากหลาย ในเรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นหลักของบริษัทนะครับ ให้เติบโตต่อนะครับโดยเม็ดเงินที่จะระดมทุนจากการเสนอขายหุ้นต่อประชาชนเนี่ยหุ้น ไอ พี โอ นะฮะก็จะนำไปใช้ในการ ขยายเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับให้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ย มีการรับรู้มากขึ้นนะครับ Nutrition Profess ก็จะเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวน สามสิบเจ็ด ล้านหุ้นนะครับที่ราคาพาห้าสิบสตางค์นะครับราคาพาห้าสิบสตางค์นะครับ ก็ นะครับก็ตอนนี้บริษัทได้รับ อนุญาตให้เสนอขายหุ้น ไอ พี โอ จากสำนักงานกลต.แล้วนะครับเราก็อยู่ในกระบวนการ ของการให้ข้อมูลกับนักลงทุนหรือเราเรียกว่าโรดโชว์นะครับเราก็มาที่เชียงใหม่เป็นจังหวัดแรกนะครับแล้วก็เราก็จะไปที่หาดใหญ่ต่อนะครับก็เอาจังหวัดหลักๆของภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้แล้วก็มีที่ชลบุรีนะครับที่เราวางแผนที่จะไปโรดโชว์นะครับแล้วก็ปิดท้ายที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย นะครับ
ที่จะได้รับฟังข้อมูลจากทางบริษัทนะคะ เรียกได้ว่าเป็น
การเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีนะครับ